Tonight 闇を照らし響け。
Shangri-La Frontier ตอนที่ สามร้อยแปดสิบห้า เครื่องสังเวยข้างเคียง แหมไม่คิดเลยว่าจะเก็บ ranker ได้ถึง สองคน ranker อันดับที่ สี่ แห่งบาคุมัสึมุจิริทังสเตน และ ranker อันดับที่ สาม แห่งบาคุมัสึเมทัลมันเนโลผู้เล่นทั้งสองคนที่เหมือนถูกสวรรค์กำหนดมาว่า ไม่ว่าจะเจอหน้ากันที่ไหนก็ต้องสู้กัน การที่สามารถจัดการทั้งสองคนได้นั้น แบบนี้เขาเรียกว่าการล้มยักษ์หรือเปล่านะ ตอนนี้ฉันกลัวที่จะ login เข้าบาคุมัสึครั้งต่อไปจนทนไม่ไหวแล้ว แม้ว่าผลลัพธ์นั้นจะเกิดจากความบังเอิญที่ซ้อนทับกัน แต่การที่ฉันชิงแต้มมาจาก ranker สองคนได้นั้น มันทำให้แต้มของฉันทะยานขึ้นอันดับที่หนึ่งของอีเวนต์ไปแล้ว ในเกมบาคุมัสึที่ต่อให้ทุ่มเทกับการไล่ฆ่าตอนเกิดใหม่แค่ไหน คะแนนอันดับก็เต็มที่ได้เพียงอันดับห้าเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ฉันไม่ใช่ผู้เล่นไร้ตัวตนอีกต่อไป และได้กลายเป็นเป้าหมายของเหล่า ranker อย่างชัดเจน เอาเป็นว่าการถูกมหาโชกุนคนนั้นหมายหัว คงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การถูกท่าน Raid Boss ผู้ครองอันดับหนึ่งอย่างไม่สั่นคลอนหมายหัวนี่สิ พูดตามตรงเลยนะ ฉันมองไม่เห็นภาพที่จะเอาชนะเจ้านั่นได้แม้แต่นิดเดียว การต่อสู้ตัวต่อตัวกับเวเทอร์เอมอนยังดูมีแววจะชนะมากกว่าอีก ผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในบาคุมัสึแข็งแกร่งเกินไปจนถูกเรียกว่า Raid Boss ผู้เล่นเพียงคนเดียวที่สามารถต่อกรกับเขาได้ คือ ranker อันดับสองที่มีฉายาว่าผู้กล้าของพวกเรา แต่ถึงอย่างนั้นท่าน Raid Boss ก็ยังแข็งแกร่งเกินไปอยู่ดี เอาเป็นว่าเรื่องของเคียวอันติเมตที่ฉันใช้เจ้านั่นเป็นเหยื่อล่อแล้วส่งไปขัดขวางการต่อสู้ของ ranker อันดับสามและสี่จากนั้นก็โยนถังดินระเบิดจำนวนมากเข้าไปกลางสถานที่ต่อสู้ แล้วก็ตูมสร้างดอกไม้ไฟขึ้นมาอย่างอลังการ การที่ทีมงานจงใจวางถังดินระเบิดไว้กลางเมืองแบบนั้น มันก็คงเป็นสิ่งที่พวกนั้นอยากเห็นอยู่แล้ว แต่ฉันไม่ผิดหรอกนะ เพราะว่าสิ่งนี้สวรรค์มันสั่งให้ฉันทำยังไงล่ะ เดิมทีสถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่สำหรับเติมดินปืนสำหรับปืนคาบศิลาได้อย่างฟรีๆ ความจริงก็อยากกลับไปเล่นเกมตำนานประธานาธิบดีต่อ แต่ในตอนนี้ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้ว ก็ขอสนุกให้เต็มที่ไปหน่อยแล้วกัน ถึงแม้ว่าในวันพรุ่งนี้แสงแห่งชีวิตของฉันจะดับลง แต่การที่จะ log out หนีไปนั้น สู้ไปอาละวาดราวกับดอกไม้ไฟที่เจิดจ้าจนกว่าจะดับไป แบบนั้นก็คงจะดีกว่าไม่น้อย และฉันก็ได้โบกมือให้กับวิญญาณของเคียวอันติเมตก่อนที่จะลุกขึ้นเข้าสู่สนามอีกครั้ง ตอนที่ สามร้อยแปดสิบหก ภาคพิเศษที่ เจ็ด อึกกระทึกอย่างน่าเหลือเชื่อ และสงบสุขอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงหนวกหูของเหล่าวิญญาณ เคียวโกคุเริ่มเบื่อกับการเป็นวิญญาณตามติดแล้ว เลยลองเข้าไปผสมรวมกับกลุ่มวิญญาณดู แต่ความอึกกระทึกครึกโครมนั้นมันเหนือกว่าที่เคยจินตนาการไว้อีก เหล่าผู้เล่นที่กลายเป็นวิญญาณ ต่างพากันพักรบจากชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความรุนแรง แล้วมารวมตัวกันพร้อมกับพูดคุยอย่างเป็นมิตรพลางวิ่งวุ่นชมการต่อสู้ของเหล่าผู้เล่นอย่างสนุกสนาน วิญญาณตัวหนึ่งได้เข้ามาทักเคียวโกคุว่าแต่ว่านะเคียวโกจัง เธอรู้จักกับมัสริบายาชิเหรอ มัสริอ๋อซาราคุน่ะเหรอ จะบอกว่ารู้จักกันก็คงใช่ละมั้ง คือรู้จักกันในเกมอื่น แล้วเขาก็แนะนำเกมนี้มาให้น่ะ เอาจริงดิ แนะนำเกมนี้เนี่ยนะ เป็นปีศาจหรือไงกัน ไม่หรอกนะ คงเป็นผลมาจากการมองเห็นพรสวรรค์ของเคียวโกะจังนั่นแหละ ก็นะ สายตาของเคียวโกะจังที่มองมาที่ฉันราวกับจะบอกว่าครั้งหน้าจะกลับมาแก้แค้นให้ได้ มันทำให้ฉันขนลุกสุดๆไปเลยล่ะ ใช่เลยเรื่องนั้นแหละ คนที่มีคุณสมบัติแบบนั้นน่ะ ก็คงเติบโตไปเป็น ranker อย่างไม่ต้องสงสัย อย่างเจ้าหมาบ้าคนนั้นที่ไต่เต้าขึ้นเป็น ranker ได้อย่างรวดเร็ว เหล่าผู้เล่นพูดคุยกันอย่างสนุกสนานร่าเริง ราวกับไม่น่าเชื่อว่าวินาทีก่อนที่พวกเขาจะตาย พวกเขาเคยเป็นคนที่ฆ่าฟันกันมาก่อน และในขณะเดียวกันก็ได้มีวิญญาณเข้ามาร่วมบทสนทนาเพิ่มขึ้น โย โอ้ คุณดาบเดียวใต้ล่า สวัสดีครับ เคียวโกะจัง เรื่องที่เธอเป็นตัวล่อของแผนผู้ระเบิดนั่นแม่งเจ๋งเป้งไปเลยว่ะ ที่ฉันแพ้เพราะเติมดังโง่ไม่ทันต่างหาก แต่แกน่ะเรื่องมาดักซุ่มที่ร้านดังโง่ได้แล้ว ก็มันแน่นอนอยู่แล้วนี่ครับคุณเข็มพันเล่ม มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ดาบเดียวใต้ล่าและเข็มพันเล่ม นั่นคือฉายาของ ranker อันดับสามและสี่ การที่พวกเขามาร่วมบทสนทนาด้วยนั้นทำให้วงสนทนายิ่งคึกคืนเข้าไปใหญ่ ก่อนที่จะมีวิญญาณตัวหนึ่งพุ่งเข้ามา เฮ้ย มีจดหมายด่วนมาว่า ท่าน raid boss ของพวกเราเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ในเกมนี้ผู้เล่นที่ถูกเรียกว่า raid boss นั้น การที่เธอจะเริ่มเคลื่อนไหวในช่วงกลางอีเวนต์นั้น เป็นสิ่งที่หาได้ยาก วิญญาณที่เพิ่งเข้ามาส่งข่าวนั้น คือผู้เล่นที่เพิ่งถูก raid boss สังหารไป หรือว่าจะเล็งมัตสึริบายาชิเหรอ ไม่รู้สินะ ท่าน raid boss น่ะชอบเก็บของอร่อยไว้กินทีหลังอยู่แล้ว เข้าด่วนเข้าด่วน ตอนนี้ ranker อีกสองคนถูกทัณฑ์สวรรค์ไปแล้ว ดูเหมือน raid boss จะเริ่มเคลื่อนไหวเต็มที่แล้วอ่ะคำพูดของผู้เล่นที่เพิ่งกลายเป็นวิญญาณแล้วลอยขึ้นมาบนฟากฟ้าทำให้บริเวณรอบข้างเกิดความโกลาหล ผู้เล่นที่มีฉายาที่แตกต่างกันไป ทุกคนล้วนมีฝีมือที่โดดเด่น แม้เคียวโกคุจะไม่รู้รายละเอียดว่า ranker คนไหนถูกเรียกว่าอะไร แต่เธอก็สัมผัสได้จากปฏิกิริยาคนรอบข้าง ว่าสถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนไป เหล่าวิญญาณได้พูดคุยกัน อีเวนต์ครั้งนี้มันบ้าไปแล้วว่ะเพราะห้ามเกิดใหม่แบบนี้แหละ สถานการณ์เลยเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ก็นะตราบใดที่เจ้าดินแดนเดือดนั่นยังอยู่ สถานการณ์มันคงไม่โดนลุกคืบแบบนี้หรอก เอาเป็นว่าการจุดดอกไม้ไฟครั้งนั้น คงเป็นตัวจุดชนวนละมั้ง เคียวโกคุได้รู้สึกถึงแรงกระตุ้นบางอย่างในใจ อยากจะทัณฑ์สวรรค์เจ้าพวกนี้เหลือเกิน ณ จุดนั้นเอง เคียวโกคุก็ตระหนักได้ว่า เพราะเป็นแบบนี้เองสินะ เพราะอยากได้ไอเทม เพื่อประสิทธิภาพในการเก็บค่าประสบการณ์ เพื่อฟื้นฟูฝีมือ และเพียงเพราะความหมั่นไส้ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีภารกิจอันสูงส่ง ดังนั้นก่อนที่จะสังหารผู้อื่น ทุกคนจะตะโกนคำว่าทัณฑ์สวรรค์ออกมาคำพูดนั้นมันเหมือนกับเวทมนต์พิเศษที่จะปัดความรับผิดชอบทั้งหมด โดยอ้างว่าสวรรค์สั่งมา สิ่งที่อยู่ในใจเหล่าผู้เล่นบาคุมัตสึทุกคน มันคือสิ่งที่ถูกเรียกว่าศีลธรรม ความเมตตา สามัญสำนึก ทุกสิ่งทุกอย่างของผู้เล่นนั้น ถูกรวบยอดและปัดมันทิ้ง ด้วยคำว่าสวรรค์เป็นคนสั่งการให้ทำ ด้วยเหตุนี้ผู้เล่นบาคุมัตสึถึงได้เป็นผู้เล่นที่รักกันอย่างเหนียวแน่น และฆ่ากันได้อย่างหน้าตาเฉย พร้อมกับตะโกนคำว่าทัณฑ์สวรรค์ วิญญาณตนหนึ่งได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเคียวโกคุ สายตานั้นคือสายตาที่เหล่าผู้เล่นทุกคนในบาคุมัตสึมี เอาเป็นว่าสักวันหนึ่งจะต้องจัดการเจ้านั่นให้ได้ เคียวโกคุตัดสินใจอย่างแน่วแน่ จะไม่ลังเลอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าสวงสวรรค์สั่งให้ทำยังไงล่ะ ตอนที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด อสูรกายในอ่างปลาทอง จะรับดังโง่ดีไหม หรือว่าไดฟุกุล่ะ งั้นขอเป็นโยคังแล้วกัน แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ถึงแม้ว่าบาคุมัตสึจะเป็นดินแดนป่าเถื่อน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไปท้าสู้กับ raid boss ตั้งแต่แรกซะหน่อย เคยได้ยินมาอยู่ว่าการโจมตีของ raid boss นั้นเป็นการโจมตีที่ไร้ความปราณี ฉันเองก็เคยถูก raid boss สังหารเหมือนกัน และประสบการณ์นั้นก็ได้เป็นเส้นด้ายแห่งชีวิตเส้นเดียว ที่ช่วยให้ฉันในตอนนี้กำลังมีชีวิตรอดอยู่ ขณะที่ตอนนี้ฉันกำลังเผชิญหน้ากับผู้เล่นที่ยากจะต่อกรที่สุด raid boss ยูระเหล่าวิญญาณโดยรอบเงียบกริบผู้เล่นอันดับหนึ่งชั่วคราวกับผู้เล่นผู้ครอบครองอันดับหนึ่งตลอดกาลกำลังนั่งจิบชากันอยู่ สถานการณ์ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ใครๆก็ต้องสนใจเป็นธรรมดา โดยพื้นฐานแล้วคุณ raid boss ไม่ได้มีวงจรความคิดที่เรียบง่าย ขณะที่จะเข้าโจมตีทุกคนที่ขวางหน้า อันที่จริงจะเรียกว่า raid boss เป็นฝ่ายตั้งรับด้วยซ้ำและมีอยู่หลายครั้งที่เราผู้เล่นพูดกันว่า ตอนที่เจอคุณ raid boss ถ้าเราไม่ชักดาบขึ้นมา ก็ทำเพียงแค่การทักทาย และเดินแยกกันไปตามปกติ ยูระที่กำลังจิบชาเขียวอยู่นั้นได้พูดขึ้น คะแนนสุดยอดไปเลยนะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ถึงแม้ว่ายูระจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ไร้เทียมทาน และหลาย ๆ ครั้งเธอก็มักจะถูกผู้เล่นอื่นจัดการ จนทำให้รางวัลอันดับที่หนึ่งหายสาบสูญไป แต่เหตุการณ์เหล่านั้นล้วนเกิดมาจากที่ผู้เล่นทุกคนในเกมรวมมือกันเพื่อโค่นยูระเพียงคนเดียว มีเรื่องเล่าที่เล่ากันว่าตัวของยูระนั้นไม่ได้สร้างอวตารในบาคุมัตสึออกมาจากความชอบส่วนตัว แต่ใบหน้าของยูระในบาคุมัตสึนั้น คือใบหน้าที่แท้จริงของเธอ ตั้งใจจะชิงที่หนึ่งหรอ ก็แน่ละการยอมแพ้น่ะ ควรจะทำหลังจากที่เห็นผลลัพธ์แล้วไม่ใช่เหรอ ฉันกัดฟันพูดพร้อมกับเตรียมตัวตลอดเวลา ในตอนนี้ไม่รู้ฉันจะโดนโจมตีก่อนเมื่อไหร่ หรือฉันควรเปิดการโจมตีก่อนดีล่ะ จะล้มเหรอ ก็บอกไปแล้วไงว่าไม่มีการยอมแพ้ คุณยูระ ฉันน่ะจะล้มคุณให้ได้เหล่าวิญญาณเริ่มส่งเสียงฮือฮาจากการที่มัตสึริบายาชิพูดท้าทายกับยูระอย่างไม่เกรงกลัว เสร็จฉันละทันสวรรค์ และในตอนนั้นเองก็มีผู้เล่นหนึ่งคนพุ่งลงมาจากด้านบน พร้อมกับวาดการโจมตีวงกว้าง ใส่ฉันและ raid boss ที่กำลังนั่งจิบชากันอยู่ น่าเสียดาย น่าเสียดาย น่าเสียดายนะ ร่างของผู้เล่นคนนั้นถูกฟันขาดไปสองท่อนภายในการโจมตีครั้งเดียว และสิ่งที่ raid boss ใช้ในการโจมตีนั้น คือประกายสนิม ดาบสนิมที่ใครๆก็หาได้ มันเป็นดาบที่ร้องหาผู้ใช้ที่มีทางเลือกให้ผู้ใช้เลือกอย่างสุดโต่งคือการจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ขาดสะบั้นหรือทำลายตัวเอง และยูระก็สามารถเลือกคำตอบได้เหมือนเดิมเสมอ เมื่ออยู่ตรงหน้าเธอแล้ว พารามิเตอร์ของค่าป้องกันนั้นแทบจะไร้ความหมาย อสุรกายที่เข้ากับระบบของบาคุมัตสึได้อย่างสมบูรณ์ และในตอนที่ฉันรู้ตัวยูระก็เริ่มเคลื่อนไหว มือซ้ายของเธอพลาดเลือน มีดสั้นถูกขว้างออกมา ฉันหลบการโจมตีของมีดสั้นนั้น ยูระได้พุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว ใช้เท้าเหยียบมีดสั้นนั้น ร่างกายของเด็กหนุ่มบอบบาง ได้ใช้มันเป็นที่เหยียบ แล้วก็โจนขึ้นสู่หลังคา ฉันคว้าร่างหนึ่งของผู้เล่นที่อยู่แถวนั้น และนำร่างนั้นมาเป็นโล่มนุษย์เพื่อป้องกันการโจมตีของยูระ เสียงของเหล่าวิญญาณเริ่มโห่ร้อง ปกติแล้วการต่อสู้กับยูระจะนำไปสู่การสังหารหมู่ของผู้ชมตามธรรมชาติ แต่การได้ชมการต่อสู้ของเธอได้อย่างสงบนั้น มันเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้ การโจมตีของ raid boss เร็วเกินไป ในตอนที่เธอลงมาจากหลังคา เธอได้ปามีดเล่มหนึ่งปักลงพื้นเป็นแนวตั้งฉาก แล้วเหยียบที่มีดนั้นก่อนที่จะพุ่งเข้ามาโจมตีฉัน แต่ว่านะ ฉันเตรียมใจมาตั้งแต่ตอนจิบชาแล้ว ฉันตอนนี้ไม่เหมือนกับคนเก่าอีกแล้ว ยอดฝีมือผู้ลอกเลียนแบบประกายดาบที่แม้แต่สายลมยังต้องสยบ ดาวตกอันดับหนึ่งแห่งอเมริกา นักล่าผู้รวดเร็วที่สุด ถึงแม้ประสบการณ์การต่อสู้ของฉันจะไม่มากมายเหมือนกับเธอ แต่ในตอนนี้ฉันจะแสดงทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเรียนรู้มาให้เธอเห็นเอง และแก่นแท้ของการ roleplay บทบาททั้งหมดในตอนนี้ คือหัวใจสำคัญของนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดริวงูอินฟุงาคุฉันจะสามารถลอกเลียนแบบพวกเขา และเติมเต็มช่องว่างที่ฉันขาดหายไปได้มากแค่ไหน มาลองดูกันเถอะ แล้วยูระก็เผยรอยยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก ตอนที่ สามร้อยแปดสิบแปด พันธะแม่เหล็ก สวิตช์ของยูราติดแล้ว ไม่มีอะไรหยุดเธอได้ในตอนนี้พูดให้ชัดคือ เธอจะใช้พลังการรับรู้เยี่ยงสัตว์ป่า ระบุตำแหน่งผู้เล่นในรัศมี ยี่สิบ เมตรได้อย่างแม่นยำ แม้แต่ฆาตกรในเกมสยองขวัญยังมีความปราณีกว่านี้เลย สไตล์การต่อสู้ของเธอนั้นลื่นไหลและไม่แน่นอน คงจะไม่มีความรู้เรื่องดาบในชีวิตจริงหรอก ดาบที่ถูกเหวี่ยงไปมาอย่างบ้าระห่ำนั้น คือดาบของมือสมัครเล่นชัดๆแต่ไม่ว่าจะเป็นสไตล์บนสังเวียนหรือสไตล์ข้างถนน จุดหมายปลายทางของสถานที่แห่งนี้นั่นคือการสังหาร ถ้าเช่นนั้น ดาบของยูระคือดาบสังหารโดยแท้จริง เมื่อฟันไปแล้วย่อมตาย ดังนั้นจึงไม่มีกระบวนท่าอะไรทั้งสิ้น แนวทางของดาบที่ไร้ทิศทางนั้น จึงบริสุทธิ์อย่างน่าสยดสยอง ประกายสนิมคือดาบที่อ่อนแอที่สุด แต่ก็แข็งแกร่งที่สุด หากการโจมตีของมันติด critical แม้แต่แผ่นเหล็กหนาก็สามารถตัดได้ราวกับกระดาษ แต่ถ้าหากโจมตีไม่ติด critical นั้น ประกายสนิมจะแตกสลาย แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของยูระเลยแม้แต่น้อย เนื้อของฉันถูกเฉือนออก ร่างกายที่ถูกฟันตั้งแต่บ่าถึงเอวถูกตัดขาดได้อย่างง่ายดาย แต่ร่างนั้นที่ยูระฟันไม่ใช่ร่างกายของฉัน ฉันใช้วิธีวิ่งหนีออกมา แล้วจับผู้เล่นแถวนั้นมาเป็นโล่มนุษย์ ตัวของยูระไม่เหมือนกับซิเวียโกเบิร์ก ตัวของเธอเป็นอสุรกายอย่างแท้จริง ที่แม้แต่บักยังเข้าข้างเธอ ต่อให้ใช้ท่าหลอกล่ออะไรต่างๆนานา ก็ไม่สามารถรักษาระยะห่างให้เกิน ห้า เมตรได้เลย ดังนั้นฉันจึงพยายามเก็บแต้มให้มากที่สุดก่อนที่จะโดนฟันตาย เพราะประสิทธิภาพถูกผลักให้ถึงขีดจำกัด การเคลื่อนไหวของยูระจึงใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์ ร่างกายของเธอเคลื่อนไหวออกมาด้วยท่าทางที่ง่ายดาย แต่นั่นคือการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุด ท่านสวรรค์ ในการต่อสู้กับคนน่ะ มันไม่มีคำว่าแน่นอนหรอกนะ ประกายสนิมที่ฟาดฟันมาที่คอของฉันอย่างแม่นยำ แต่ดาบนั้นกลับแตกละเอียด การเคลื่อนไหวของยูระที่สามารถสร้าง critical ได้ตลอดเวลา ดังนั้นการโจมตีของเธอ จึงเป็นการโจมตีที่มีเป้าหมายเดียวอย่างชัดเจน และในแชงฟอร์ฉันก็เป็นสาย critical เหมือนกัน ฉันจงใจใช้คอรับดาบของยูระด้วยมุมที่ไม่อาจทำ critical ได้ ในตอนที่เธอเสียดาบออกไปนั้น ฉันใช้ดาบของฉันแทงสวนไปที่หว่างคิ้วของยูระ แต่เธอก็ย่อตัวหลบได้อย่างรวดเร็ว และพลิกตัวใช้ขาของเธอเตะมาที่ขาของฉัน แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นเด็กหนุ่มบอบบาง แต่ค่าสถานะภายในนั่นคืออสูรกายอย่างแท้จริง ฉันกระโดดหลบเท้าของยูระที่โจมตีเข้ามา เพื่อหวังให้ฉันล้มลง แต่ทันใดนั้นเท้าของยูระก็เปลี่ยนทิศทางฟาดจากล่างขึ้นบน และเล็งมาที่คางของฉันอย่างแม่นยำ การเคลื่อนไหวหลบกลางอากาศในบาคุมัตสึแห่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฉันใช้ดาบของฉันปักลงพื้น แล้วดีดร่างกายของตัวเอง ใช้สองเท้าถีบไปที่ร่างของยูระจนทำให้ยูระกระเด็นออกไป แต่เธอก็สามารถพลิกตัวแล้วลงพื้นได้อย่างนิ่มนวลก่อนที่จะพูด เก่งนี่ ในสถานที่แห่งนี้มันไม่สำคัญหรอกว่าใครคืออันดับที่เท่าไหร่ ถ้าตัดคอได้แม้แต่คุณ raid boss ก็สามารถฆ่าได้เหมือนกัน แต่ทว่าผู้เล่นในบาคุมัตสึนั้น โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนบ้า ดังนั้นแม้จะมีเพียงชีวิตเดียว ผู้กล้าก็ยังคงปรากฏตัวขึ้น เฮ้ยเฮ้ยดูน่าสนุกดีนี่ ถ้าขาดฉันคนนี้ไปจะเริ่มได้ยังไง จริงไหม อ้าวคุณอันดับสองโทเซนกำลังสู้กับยูระอยู่ดีๆผู้กล้าของพวกเราอันดับสองก็โผล่มาร่วมวงเนี่ยนะบ้าเอ๋ยเพราะแบบนี้แหละบาคุมัตสึถึงได้สุดยอดนี่จะร่วมมือไหมพูดเป็นเล่นนะฉันจะจับแกทำหม้อไฟพร้อมกับต้นหอมที่แบกมานั่นแหละเจ้าเป็ดเอ๋ยพูดดีๆนี่เจ้า rare monster ฉันจะสับแกให้ละเอียดเละเหมือนกันดีจังนะน่าสนุกจังนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดผู้ถือดาบเหล็กสนิมผู้กล้าลำดับถัดมาที่พาดดาบทาจิไว้ที่บ่าและฉันในหน้ากากฮันเนียที่ถือดาบคู่ต่างฝ่ายต่างหันหน้าเข้าหาศัตรูของตนไม่เข้ามาหรอ
ทันสวรรค์
ทันสวรรค์สมกับเป็นผู้กล้าของพวกเราจริงๆสไตล์การเล่นของยูระนั้นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวดังนั้นจึงมีหลายส่วนที่เอามาอ้างอิงไม่ได้ถ้าเช่นนั้นสไตล์ที่สามารถเอามาอ้างอิงได้มากที่สุดก็คือเป็น ranker อันดับที่สองของบาคุมัตสึโทเซนผู้นี้การสู้กับยูระแบบตัวต่อตัวคือความบ้าบิ่นเรื่องนั้นรู้อยู่แล้วล่ะได้เวลาทำอาหารแล้วเจ้าเป็ดคามูเดกิหนูหูหน้าไอ้พวกปลายแถวถึงเวลาชำระโทษแล้วเว้ยถึงอย่างนั้นรางวัลอันดับสองก็ไม่ใช่แค่เครื่องประดับโทเซนเป็นผู้เล่นที่เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้อย่างแท้จริงการเคลื่อนไหวของโทเซนแทบไม่มีช่องว่างให้เห็นตัวของฉันเปิดฉากเข้าต่อสู้กับโทเซนฉันก้าวหลบการโจมตีจากล่างขึ้นบนของเขาแล้วเหวี่ยงดาบเล็งไปที่ลำคอแต่การโจมตีนั้นก็ถูกหลบได้เช่นกันเพราะต่างฝ่ายต่างต้องการจบศึกนี้ให้เร็วที่สุดการเคลื่อนไหวเลยกลายเป็นแบบทื่อๆและแล้วยูระที่ถูกเมินอยู่ในสถานการณ์นั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวเหงาจังนะคนแรกที่ถูกเล็งคือโทเซน โทเซนหลบการโจมตีที่เล็งมาที่ลูกตาได้อย่างแม่นยำและเฉียดฉิว ในจังหวะที่ดึงดาบกลับไปนั้น แก้มของเขาก็มีเอฟเฟกต์ความเสียหาย โทเซนรีบถอยหลังออกไปอยู่นอกระยะ ถ้าเป็นปกติแล้วยูระจะไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายออกนอกระยะการโจมตีได้ และนั่นก็เป็นความจริงเช่นเคย ปังปังกระสุนที่ถูกยิงออกมาสองนัด นัดแรกสะบั้นเข้าข้อมือของโทเซนอย่างแม่นยำ และอีกหนึ่งนัดคือฉันที่อยู่ในระยะ เอาล่ะ ขอถอนคำพูด หลังจากนี้เราคือพี่น้องร่วมสาบานกัน มาร่วมมือกันจัดการ raid boss แบบพร้อมกันเถอะพี่ชาย ตอนที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ภาคพิเศษที่ แปด นางแอ่นผ่าดารา เสียงกระสุนปืนดังลงงมไปทั่ว ปืนรีวอลเลอร์สองกระบอกที่อยู่ในมือของยูระพ่นไฟคำรามลั่น เศษเหล็กที่ได้รับแรงขับเคลื่อนนั้นพุ่งตรงเข้าใส่สองผู้เล่นที่เผชิญหน้าอยู่กับยูระด้วยเจตนาฆ่าอย่างชัดเจน แต่ทว่าทั้งสองที่กำลังต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นไม่ใช่หมูในอวยที่จะยอมจบสิ้นด้วยการเป็นกระสอบทราย กระสุนสองนัดถูกผ่าขาดไปสองท่อน เศษเหล็กสี่ชิ้นพุ่งเข้าใส่บ้านเรือนที่อยู่แถวนั้น มัสริบายาชิ และผู้กล้าของพวกเราซาราคุและโทเซนได้ออกวิ่ง ทั้งสองคนอยู่สังกัดชินเซนกุมิ ดังนั้นจึงไม่มีค่าโบนัสสำหรับการใช้ปืน ทำให้วิธีการโจมตีของพวกเขาจำกัดอยู่แค่ดาบเท่านั้น
ทันสวรรค์
ทันสวรรค์ซันราคุฟาดฟันสองครั้งจากล่างขึ้นบน โทเซนฟาดฟันจากบนลงล่าง การโจมตีทั้งสองถูกยื่นให้กับยูระ ถึงแม้ว่ายูระจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบาคุมัตสึ แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้ยูระฝืนกฎธรรมชาติ เมื่อกระสุนปืนถูกใช้ไปแล้ว ดังนั้นยูระจึงมีทางเลือกเดียว reload ในสภาพที่ปืนทั้งสองกระบอกถูกใช้กระสุนไป ยูระสั่งการ reload พร้อมกับโยนปืนทั้งสองกระบอกขึ้นบนฟากฟ้า และใช้นิ้วก้อยของตัวเองควบคุมหน้าต่างของเกม และหยิบปืนรีวอลเลอร์สองกระบอกใหม่ออกมาจากหน้าต่างทำให้การ reload ครั้งนั้นแทบจะไม่มีช่องว่างเลย ปัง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  เสียงปืนดังสนั่นต่อเนื่อง การยิงต่อเนื่องที่สร้างภาระมหาศาลสั่นสะเทือนบรรยากาศ เจตนาแห่งการสังหารสี่นัดถูกยิงเข้าใส่ใบหน้าของแต่ละคน ทั้งสองคนหลบกระสุนปืนสี่นัดในระยะประชิด ปืนรีเวลที่ถูกยิงจนหมดแม็กถูกสั่งการ reload และในขณะเดียวกันยูราก็โยนปืนรีเวลขึ้นฟ้า และรับปืนรีเวลสองกระบอกที่ reload เสร็จแล้วลงมา และยิงใส่ทั้งสองคนที่กำลังเสียหลัก ทางเลือกสุดท้าย ฉันและโทเซนจงใจรับกระสุนด้วยความเสียหายที่น้อยที่สุด ฉันจงใจรับกระสุนด้วยแขนขวา และโทเซนก็จงใจรับกระสุนด้วยขาซ้าย ก่อนที่ยูระจะเอ่ยปากขึ้น จะเอาให้สมดุลกันเลยดีไหม ยูระเปลี่ยนอาวุธในมือ มือขวาคือประกายสนิม ส่วนมือซ้ายคือปืนรีโวลเป้าหมายคือโทเซนที่มีความเสียหายจากขาซ้าย แต่ในตอนนั้นยูระก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่าง และเธอก็พลิกตัวกระโดดขึ้นบนฟากฟ้า ร่างของผู้เล่นหนึ่งคนถูกฟันขาดไปสองท่อน และในขณะเดียวกันกำแพงของบ้านหลังหนึ่งก็แตกกระจายออกมา ทั้งที่หนึ่งและที่สองแล้วก็มาซึริบายาชิเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่เลวเลยนี่หว่า เจอตัวแล้วซันลาคุ พวกแกยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ มหาโชกุนผู้เปี่ยมสัจจาและจูมอนจิไดฟุกุบุกเข้ามาในการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้สถานการณ์ยิ่งโกลาหลเข้าไปอีก ซึ่งความจริงควรจะเป็นแบบนั้น แต่ทว่า ยูระที่กระโดดลงมาตรงพื้นได้พูดขึ้นอย่างเงียบเชียบ จะเอาจริงแล้วนะคำพูดนั้นไม่ใช่คำพูดเกินจริงแม้แต่น้อย แต่เป็นคำตัดสินประหาร และจูมอนจิไดฟุกุที่ได้เห็นการปรากฏตัวนั้นในระยะที่ใกล้ที่สุด ก็ได้เอ่ยชื่อของมันออกมาด้วยรอยยิ้มที่ปนเปื้อนไปด้วยความยินดี และความหวาดกลัว ดาบยาวผ่าดารา จริงดิ รางวัลอีเวนต์ปีใหม่ รางวัลที่หนึ่งของอีเวนต์เกาะกันริว อาวุธเอาจริงของคุณ raid boss ที่เมื่อเธอใช้มันเมื่อไหร่ ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเอาชนะเธอได้ ดาบยาวขนาดใหญ่จะทำให้ผู้ใช้เผยช่องว่างมากขึ้น นั่นคือเรื่องพื้นฐานที่ผู้ใช้ดาบควรรู้อยู่แล้ว แต่ก่อนที่ความคิดนั้นจะแล่นเข้ามาในหัวร่างของจูมันจิไดฟุกุก็ได้ถูกตัดขาดก่อนที่จะคิดวิธีรับมือใดๆ ผลที่ติดมากับดาบยาวผ่าดาราที่ยูระใช้นั้น มันคือผลที่เรียบง่าย คือการลดแรงต้านอากาศ แต่ด้วยผลที่เรียบง่ายนั้น มันช่วยกลบช่องว่างขนาดใหญ่ และทำให้ยูระกลายเป็นภัยพิบัติอย่างแท้จริง แย่ละ ทันสวรรค์ แขนซ้ายของซันราคุถูกตัดขาด เฮ้ยโชกุนช่วยถ่วงเวลาให้หน่อยสิ พูดบ้าอะไรนะครับ ช่องว่างนั้นคือความตายของคุณนะ ท่านสวรรค์ คำประกาศที่มาพร้อมกับเสียงลากดาบนั้น มหาโชกุนผู้เปี่ยมสัจจาที่ได้เห็นโอกาสเพียงเสี้ยววินาที ได้เงื้อดาบขึ้นเหนือศีรษะ แต่เขาได้ลืมความจริงนั้นไป ใจร้อนเกินไปนะ ดาบของยูระฟาดกลับจากล่างขึ้นบนผ่าร่างของมหาโชกุนผู้เปี่ยมสัจจาเป็นสองท่อน ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบ บาคุมัสึซูเพก แม้แต่ Ranker ก็ยังร่วงหล่นได้ในพริบตา การที่ฉันรอดมาได้ถึงตอนนี้ก็นับเป็นปาฏิหาริย์มากแล้ว เอาล่ะ จะทำยังไงต่อดีล่ะเนี่ย ถึงแม้จะลากลูกหลงมาทางนี้ด้วยก็เถอะ แต่ก็ขอขอบคุณคุณมหาโชกุนมากที่ทำให้ร่างกายของฉันและโทเซนฟื้นฟูได้ทันเวลาพอดี แต่โชคร้ายไปหน่อยที่ทางนี้แขนขาดไปทั้งท่อนตราบใดที่ยังไม่เกิดใหม่ อวัยวะก็ไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ การที่ถูกตัดแขนขาดไป มันทำให้ร่างกายเสียสมดุลไปบ้าง แต่พอชินแล้วก็พอไหว สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่มาก การที่ Ranker สองคนถูกทัณฑ์สวรรค์ไปนั้นทำให้ผู้เล่นที่อยู่แถวนั้นเลือกที่จะหนีออกไป ฉันเองก็อยากจะหนีเหมือนกัน แต่การหนีจากยูระนั้นมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แถมตัวฉันที่ใช้สไตล์ดาบคู่ต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ บอกตามตรงเลยนะ โอกาสชนะน่ะ มันคงจะ เฮ้ยการจะมาจมปักอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ มันใช้ได้ซะที่ไหนกันล่ะ โอกาสชนะน่ะ มีอยู่แล้ว ก็เพราะคุณยูระอุตส่าห์เอาดาบนั้นออกมาแล้วนี่นา คนส่วนใหญ่มักจะสนใจแต่ความยาวของมัน แต่พลังทำลายของเจ้านั่นเทียบกับดาบทาจิธรรมดายังไม่ได้เลย ฉันพูดออกไป เฮ้ย ผู้กล้า เดิมพันชีวิตทั้งหมดของแกมาซะ โทเซนได้ตอบรับคำท้า ข้าขอรับคำท้า เยี่ยมเลย เพราะแบบนี้แหละจึงได้เป็นผู้เล่นของบาคุมัตสึมาถึงขั้นนี้แล้วจะรางวัลอันดับอะไรก็ช่างเถอะ แต่ถ้าพวกเราสองคนสามารถทำให้ raid boss ยอมศิโรราบได้แล้วก็ นั่นก็เป็นเกียรติยศที่มากกว่ารางวัลใดๆแล้วเสียอีก ยูระเอ่ยปากถาม จะทำอะไรหรอ สิ่งที่พวกเราจะทำมันก็มีอยู่อย่างเดียวไม่ใช่หรือไง ตัวของฉันตั้งท่าและพุ่งออกไปข้างหน้า ไม่ว่าต้องทำอะไรก็ตาม เข้าไปอยู่ในระยะของดาบผ่าดาราให้ได้ เข้าไปในระยะเร็วกว่าคำตัดสินความตายจะถูกฟาดฟันลงมา ก่อนที่ยูระจะพูดขึ้น สนุกจัง รอยยิ้มนั้นคงเป็นความใจเย็นที่รอดูฉันว่ากำลังจะทำอะไร หรือก็คือการออมมือให้สินะ ถ้าอีกฝ่ายออมมือให้แล้วก็ ฉันขอใช้ประโยชน์จากตรงนั้นให้เต็มที่หน่อยแล้วกัน ฉันที่พุ่งเข้ามาอยู่ในระยะของดาบผ่าดารา ในช่วงพริบตานั้น ดาบผ่าดาราก็ส่องประกายแสงแหวกอากาศพุ่งตรงมาที่คอของฉัน แต่เป้าหมายของฉันในตอนนี้ ไม่ใช่ตัวเธอหรอกนะยูระ เป้าหมายคือดาบที่กำลังจะสะบั้นคอฉันต่างหากล่ะ เก่ง จับได้แล้ว เสียงโลหะดังกังวาน ฉันใช้จิตเต รับตัวดาบผ่าดาราของยูระแล้วบิดข้อมือเพื่อรั้งดาบของยูระเอาไว้ และแน่นอนว่าโทเซนก็ไม่พลาดโอกาสนั้น เขาตั้งท่าดาบทาจิ แล้วพุ่งเข้ามาในระยะภายในพริบตา จะฟันให้ขาดทั้งคู่เลยนะ เข้ามาเลย ดูเหมือนว่าแขนข้างเดียวจะสู้แรงของยูระไม่ได้ ฉันพุ่งเข้าใส่ยูระในระยะประชิด ปล่อยมือจากจิตเต และใช้มือหนึ่งข้างที่เหลือคว้าคอเสื้อของยูระเอาไว้ และด้วยวิธีการนี้แรงทั้งตัวของฉันก็พอจะยื้อเวลาให้กับโทเซนได้ จัดการเลยผู้กล้า ขอรับหัวไปแล้วนะ ทันสวรรค์ พอลองมาคิดดูแล้ว บางทีสถานการณ์แบบนี้อาจจะปลุกพลังที่แท้จริงของยูระขึ้นมาก็ได้ และการที่เราไล่ต้อนเธอได้ถึงตอนนี้ มันก็คงไม่ต่างอะไรกับการไปเหยียบหางเสือนั่นเอง ยูระได้พูดขึ้น สนุกมากเลย เพราะงั้น ฉันจะไม่แพ้หรอกนะ เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆร่างกายของโทเซนก็ล้มลงไป ถูกฟันงั้นเหรอ ไม่ใช่ ดาบยังไม่ขยับ แต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ตอนนี้ตัวของฉันพุ่งเข้าใส่ยูระทำให้ยูระกำลังจะล้มลง แล้วในสภาพที่กำลังจะล้มลงนั้น ยูระได้ยกเท้าของตัวเอง แล้วฟาดเข้าที่คางของโทเซนเต็มๆ สนุกจังเลย สนุกจัง เพราะฉะนั้นจะไม่แพ้หรอกนะ พูดเป็นเล่นนะ เกมนี้มันมีสถานะสลบอยู่ก็จริง แต่มันไม่ใช่จะเกิดขึ้นง่ายๆหรอก จะเกิดก็ต่อเมื่อผู้เล่นถูกม้าชนไม่ใช่หรอ แต่ทำไมแรงของยูระถึงได้ ก่อนที่ความคิดของฉันจะแล่นไปถึงคำตอบนั้น ยูระได้จับหัวของฉันและพลิกตัว หัวของฉันได้กระแทกเข้ากับหัวของโทเซนอย่างจัง ยูระได้ยิ้มล่าและพูดขึ้นคำอำลาสุดท้ายล่ะ ครั้งหน้าฉันจะเอาชนะให้ได้ ล้างคอรอไว้เลย และแล้วหัวของฉันและโทเซนที่ถูกกระแทกเข้าหากัน ก็โดนดาบผ่าดารา เสียบลงไปในสภาพเดียวกับไม้ลูกชิ้น และเรื่องราวของฉันกับโทเซนก็ได้จบลง สวัสดีนะ ลูกพี่ที่ตายก่อน ฉันที่ได้กลายเป็นวิญญาณหลังจากโดนยูระจัดการ ได้ลอยเข้ามาทักทายเคียวโกคุ อุตส่าห์คิดว่าจะไปได้สวยแล้วเชียว ถ้าในการต่อสู้ครั้งนี้มีเอกสองคนก็น่าจะชนะได้ละมั้ง เคียวโกคุที่เห็นฉันแบบนั้น ก็เลยพูดทักทายด้วยรอยยิ้ม แล้วนี่ยูระจะทำอะไรต่อหรอ ฉันเลยยิ้มร่าและตอบไป ดูเหมือนว่าอารมณ์การต่อสู้ของเธอจะพุ่งถึงขีดสุดแล้วล่ะ ตัวของฉันและเหล่าวิญญาณจำนวนมาก ได้เฝ้ามองวิญญาณเกิดใหม่มากมาย ที่กำลังลอยขึ้นสู่ฟากฟ้า และอีเวนต์ครั้งนี้ก็ได้จบลงจากการที่ยูระวิ่งไล่เก็บผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในอีเวนต์ครั้งนี้ จบไปแล้วครับสำหรับอีเวนต์บาคุมัตสึตัวของยูระนี่โคตรเวอร์จริงๆสมกับเป็น ranker อันดับหนึ่งแล้วก็นะ เป็นการบรรยายว่ายูระเนี่ยให้อารมณ์เหมือนสาวหล่อก็ภาพประมาณนี้เลย ในเกมที่โคตรป่าเถื่อนอย่างบาคุมัตสึนั้น ranker อันดับหนึ่งนั้นเป็นผู้หญิงซะงั้นเรียกได้ว่าโคตรแข็งแกร่งอะและการแวะเกมอื่นของ Shangri-La Frontier ก็ดูสนุกเหมือนเคย เป็นการต่อสู้ที่โคตรมันนะในคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ